เดี๋ยวน้องดิ่งนะ อุ๊ยชุดคู่ว่ะบูม เราเปลี่ยนชุดดำไหม
อีเจนก็ให้กูทำให้กระเทยทำแต่งานหนัก
ต้องโปรที่ดีที่สุด นี่คือกฎของการมาลัยค่ะพี่หนุ่มพี่โอต้องถูกที่สุด
ได้เลยค่ะ
ดีที่สุด เท่านั้น
เพราะปกติลูกค้ารออยู่แล้วโปร2กระปุก
ค่ะ
วันนี้เอาไปเลย219 บาท
จบ หนูไม่ต่อราคา
219 บาทค่ะ
ค่ะ
ปกติสครับ1กระปุกนะคะ 199
ให้8 นาทีเลยค่ะวันนี้พี่เจ
1กระปุก199 2กระปุกนะคะ390วันนี้2กระปุก219 บาทค่ะ
ขอขัดได้ไหมอ่ะวันนี้
ได้เลยค่ะนี่
ขอกะละมังหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะคุณพ่อนี
ใครที่ยังไม่เคยได้ลองใช้นะคะ ใช้ได้เลยนะคะ
่
เดี๋ยวขอน้ำ
ขอน้ำใส่กะละมุงด้วยค่ะ
ตัวนี้นะคะ ใครที่ไม่เคยได้ลองใช้นะคะ กดได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะบาดผิวนะคะ ใช้ดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกดเลยนะคะ2กระปุก 219 บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฉพาะไลฟ์น้องเจนนี่เท่านั้นนะคะ
อุ้ยงั้นเดี๋ยววันนี้8 ล้านไปกับงามพริง
ได้เลย กดเลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ219 บาทเป็นสมุนไพรนะคะ ตัวนี้สามารถใช้แทนสบู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วผิวจะบางไม่บางแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะ8 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ มาเอากระมังมาตรงนี้เลยค่ะแม่เดี๋ยววันนี้เราจะขัดโชว์
ใช้ง่ายมากเลยค่ะแทนสบู่ได้เลย
โอ้ขัดให้หนูหน่อยนะคะ
ได้เลย
นี่มาเดี๋ยวเจนนี่จะขัดโชว์เลย
นี่นะคะเราแค่อันนี้นะคะ เราก็เหมือนแบบล้างน้ำปกตินะคะ แล้วก็
ค่ะ
ควักสครับขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ขัดได้เลย
ว้าวแม่
ในตะกร้าคือได้2 กระปุก
2กระปุกค่ะ219 บาท
โอ้โห
อุ้ยพี่โอเตรียมมากี่บ้านคะ
ทำมาแค่10,000ค่ะ
โอ้
ฮะ
ตอนนี้1,000 บ้านแล้วนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย ขออนุญาตขัดไปฟังเพลงไปเหมือนอยู่สปาได้ปะ
เออ
อยากฟังเพลงอะไรคะน้องเจนนี่อยากฟังเพลงอะไรคะ
เอาวันนี้ขอแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยเพราะว่าหนูแบบ
เพลงละลาย ที่ชอบ
เดี๋ยวตอนนี้ล่าสุดกีตาร์เพี้ยนเจนนี่ไม่เคยทำเป็นค่ะพี่หนุ่มขอบคุณมากมึงพี่หนุ่มกะลาปะทำคอร์สให้ใหม่
Feel จะเป็นอย่างนี้จะเป็นกลิ่นสมุนไพร feel เหมือนเราแบบเข้าสปาปกติเหมือนอยู่สปาใช่
หอมเนาะ เหมือนอยู่ตอนนี้เหมือนอยู่ในอโรมานี่ถ้าอาเจนหลับตาฟังเพลงแล้วขัด อุ้ย ดีไหมคะ ไม่ดีเลย
กีตาร์ต้องปรับกันอีกนิดนึง
ปรับนิดเดียวครับจูน
ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ219 บาทกดเลยนะคะ
โอ้ย
VIP นะมึงมาบ่อยๆนะพี่โอ นิ่มเลยอ่ะ
ผิวนิ่มมาก
ผิวนุ่มเลย 3,000 บ้านแล้ว
อุ้ยขอบคุณ
เอา10,000 บ้านนะ
เอาหมื่นบ้านเลย
จะเอาตังค์พี่โอ
ได้เลย น้องลองสัมผัสผิวน้องลื่นมากเลย
โอ้โหนุ่มมาก
นี่ใช้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ล้างออก ใช้ทุกวันขัดทุกวันค่ะ รับรองผิวใสแน่นอน
ได้2 ชิ้นนะ
เฮ้ยลูกค้าได้189อุ้ยละคูปองมาค่ะ กดค่ะ
ราคาถูก
ราคาดีมาก
4,000 บ้านแล้วนะจะหมดแล้วนะ เขินอ่ะ ยังเขินอยู่ไหมเวลาไปร้องเพลง
ผิวเนียนเลยน้องเจนนี่ผิวเนียนเลยอะ
โอ้โห
ใสมาก
โอ้
เฮ้ย
โหแตกต่างเลยอ่ะ
อันนี้คือข้างที่ขาด เห็นไหมคะว่าผิวว่าใสตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ลองดูนะคะ ใครที่ผิวไหม้คล้ำดำจากแดดกดได้เลยนะคะ ตอนนี้น่าจะมีคูปองอยู่เหลือ 186 บาท
ใช่พี่โอมี 10,000 ชุดตอนนี้ออกไปประมาณ 6,000 ชุดแล้วค่ะ ราคาดีมาก
ราคาดี
ทำกันบ้านดี ปังมากเลย ปังมากไม่กล้าเสียงดัง พร้อมกัน
ไม่เป็นไลฟ์พี่เป็นไลฟ์ที่แบบเงียบๆใช่ก็เลย
เวลาอยู่บ้านก็เหมือนกันหนูมีโอกาสร้องเพลงคู่พี่หนุ่มสักเพลงได้ไหมคะ
ว้า
เพลงอะไรดีอ่ะ
อยากร้องเพลงอะไรครับ
เพลงอะไรดีอ่ะเพลงคู่เพลงอะไรได้บ้างอ่ะ อยากร้องกับพี่หนุ่มอ่ะ
เอาเพลงอะไรลูกค้ารีบกดนะคะ ราคาดีๆแบบนี้นะคะ
หนุ่มบาวสาวปาน
โอ้โห เปลี่ยน feel เลยเหรอวะ
ราคาคุ้มมากๆเลยค่ะ
หนุ่มบาวสาวปานได้ไหมคะ
เอาค่ายไหนก็ได้แต่ว่าอย่าเอานอกค่ายแกรมมี่ครับ
อ๋อหนุ่มบาวนี่แกรมมี่ไหมคะ
RS ครับ
แต่จริงๆเฮียฮอจะมาไลฟ์อยู่นะ นี่ก็เก็บได้เลย
เอาเพลงอะไรดี
แกรมมี่มีอะไรบ้างคะ
ลองเลยนะคะ ใครที่แบบไม่คล้ำดำจากแดดกดได้เลยนะคะ
อันนี้ไหม พี่ป้างกับพี่ตะกแตนอ่ะ
189 บาทได้2กระปุกค่ะ
ใช่
2กระปุกนะคะ ใครเห็นราคาขึ้นอยู่186 บาทกดได้ 189 กดได้เลยนะคะ
ได้ไหม
มั่วๆไป
102กระปุกค่ะ2กระปุกกดได้เลยนะคะ
เพลงไทยกรุงเทพเนื้อเพลง
เขาดาว 10 ล้าน
อุ้ย มา <coughs>
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้เธอไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน วู้
ถ้าพี่หายแน่อยากน้อง
ทิ้งน้องไป พี่
ได้
เอ้ยโอ้โหมีการสอนหนูนะ
ที่รักในจังหวัด
ที่จังหวัดนี้
ได้
นี่ พอแล้วขอบคุณค่ะ
ฮะหมดแล้วเหรอ
โอ้ย10,000 ชุดหมดแล้ว
แม่ไม่มีเติมหรอแม่ไม่มีเติมหรอราคายังไม่หมดเลย
เติม
เวลายังไม่หมดเลย
ได้เติมได้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวถามแอดมินแป๊บนึง
เวลามันยังไม่หมดเลย
พี่หนุ่มขายไป1.9 ล้านแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
เติม
ได้อีก
น่ารัก
ได้ไหม
5,000 ได้อีก 5,000
ได้อีก 5,000 เซตนะ
5,000 บ้านกับ 2 นาทีดูสิจะหมดไหม
อ่ะ
2 นาที 5,000
ได้แค่ 5,000 นะคะไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่า
แล้วก็ไม่ได้แล้ว ร้องอีกร้องอีก
แต่พี่ต้องบอกก่อนนะคะว่า สินค้าของพี่พี่มาไลฟ์กับน้องพี่ไม่โดนยกเลิกเลยนะคะ
โอ้
แล้วลูกค้าของน้องน่ารักมากเลยคือทุกครั้งที่เวลาพี่ไลฟ์ลูกค้าก็จะแบบมาจากน้องเจนนี่นะ
อื ม
สินค้าพี่ใช้ดีจริงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรารู้สึกว่าแบบตื้นตันมากเลย
ก็คืออันดับแรกนะการที่ลูกค้าไม่ยกเลิกนะเจนนี่บอกเลยว่าถ้าแบรนด์ไหนไลฟ์ปุ๊บพรุ่งนี้เช้าส่งปั๊บคือไม่โดนยกเลิกแน่นอนแล้วก็อันที่สองคือถ้าสินค้ามาติดตลาดแล้วพี่เขามาจัดโปรราคาแบบนี้สินค้าต้องดีด้วยนะคนถึงจะไม่ยกเลิกแล้วก็ข้อที่สองคือราคาที่พี่ให้ไว้อะมันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะยินดีกับแบรนด์พี่โอด้วย
ขอบคุณค่ะ
มา 5,000 บ้านเติมหรือยังเอ่ย
เติมหรือยังจ๊ะได้ยังอ่ะตะกร้าขึ้นค่ะตะกร้าขึ้นค่ะ
เติมราคามา อีกหนึ่งเพลงแล้วจบเลย อีกเพลงหนึ่งแล้วจบเลยไม่ต้องพูด
ผิวนุ่มมากอันนี้ผิวนุ่มมากๆ
สองกระปุก
สองกระปุกนะคะเท่ากับสครับครึ่งโลเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งกระปุกเนี่ย250 กรัม
ค่ะ จะ10 ล้านกับพี่โอแล้วว่า
จะ10 ล้านแล้ว
สุดยอดมาก
10 ล้านแล้วอ่ะ
เป็น ไม่มันเป็นเพราะหลายอย่างหนึ่งแล้วเป็นเพราะเสียงเพลงพี่หนุ่ม สองเพราะความสวยพี่จะโอ สามเพราะสินค้าใช้ดี และสี่มีพวกกูไหม มีผลพวงอะไรเกี่ยวข้องไหม เออเลิศอุ๊ย พี่โอคะเหลือ 2,000 ชุดสุดท้าย
ฮะ
2,000 ชุดสุดท้ายใครทันคือเอาไปเลยค่ะ
จริงปะเนี่ย
เร็วมาก
จริง
เติมได้ไหมเติม
หมดนะคะคือเติมไม่ได้แล้ว
เอาไม่ได้
ไม่มีของแล้วโอ้โหเร็วมาก
จริงๆไม่ที่พูดคือเติมไม่ได้แล้ว
ร้องเพลงฉลองหน่อยไหมคะพี่หนุ่มไหนๆก็เวลามันแป๊บ
อ่ะ
Happy birthday ไม่เกี่ยวนะ
เดียว อ่ะเดี๋ยว เอาวันเกิดใครสักคนในนี้
เอาเพลงร้องหน่อยฟังเพลงละลาย เพลงนี้เหมาะกับเราสองคนเจนนี่
อ่ะลองดูสิ
ก็แค่เพียงเธอยิ้ม
อย่างกับเป็นผัวกู
ทำให้ใจหวั่นไหว
ตายแล้วตายตาย
ยิ่งเธอสบสายตา กับฉันที่ไร ละลายได้ทุกนาที
ดูสายตาพี่เขาสิ
เธอนั้นช่างอ่อนหวา
ไม่ไหวแล้ว
นฉันไม่เคยได้เจอจากใครเลยสักที ขอบคุณกับวันดีๆที่ฉันนั้นมี เธอ
ร้องให้กูแหละมั้งนะ น่าจะร้องให้เจนนี่แหละ
ลูกค้ารีบกดนะคะ
พันชุดสุดท้ายพันชุดสุดท้า
รีบกดนะคะ 1,000บ้านสุดท้ายค่ะ
ย ตอนนี้ออกไป1,400แล้วค่ะ
รีบเลยนะคะรีบเลยนะคะ
ตอนนี้ขายได้2,600,000ค่ะ สรุปเดือนหน้าไม่มีคิวหนุ่มกะลาตามคอนเสิร์ตนะ
ไม่มี
อยู่บ้านเจนนี่
ใช่
โอ้ยดีใจ
รีบกดเลยนะคะได้2กระปุกนะคะสำหรับลูกค้าที่ถามมาตลอดเลยทุกครั้งที่โอขึ้นไลฟ์อยากได้2กระปุกแล้วโอไม่ได้จัดเลยนะคะโอจะแจ้งกับทุกคนตลอดเลยว่ามีแค่ที่นี่เท่านั้นนะคะ2กระปุกนะคะ
พี่โอฝากบอกพี่หนุ่มหน่อยสิแบบว่าวันหนึ่งอยาก featuring นักร้องหญิงตาดำๆน่าเอ็นดูคนไหนก็คิดถึงแบบว่าอะไร
ได้เลยครับได้เลย
น้องเจนนี่ฝาก
ใช่ค่ะ
น้องเจนนี่ฝาก
ทางนี้เนี่ย ยังไงอะช่องทางโปรโมทหนูก็เยอะอยู่
อ๋อได้
หนูจะเล่น TikTok เพลงพี่หนุ่มทุกวัน พี่หนุ่มบอกว่า <laughs> ขายงานเก่ง
189ราคายังอยู่อยู่เหรอคะ
เอ้ยนะราคาหมดยังอ่ะ
ราคายังอยู่189เลย
อ๋อเขาบอกว่าเขาขอคูปองเพิ่มได้ไหมอ่ะ
แต่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่จ๊ะ
ตอนนี้คือมันเหลือ500เซตสุดท้ายแล้วพี่
500 เซตสุดท้ายค่ะ
จริง
500เซตสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะราคานี้คือที่สุดแล้วจริงๆปกติโอขาย2กระปุกอะค่ะ390คือถ้าลดแบบเหมือนวันนั้นที่พี่มาครั้งแรกที่เราโทรคุยกัน250นะจ๊ะ2กระปุกอะ
ค่ะ ค่ะหรือว่าในระหว่างรอคนกดเพลงลมทิ้งท้าย
ลมทิ้งท้ายค่ะ
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพาเธอมาให้เจอฉันลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป
ผ่านไป
คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่เคียงไหนเจ้าดูดูหลัง
อันนี้ลมพัดแรงเกิน เฮ้
ลมพัดแรง
ย อีก300ชุดสุดท้าย
300 บาทสุดท้ายค่ะ
มา219ได้2กระปุกตกกระปุกละ109 บาท 108 บาท
ใช่109 บาท
คุ้มค่ะคุ้มวันนี้พี่โอ๊ตทำถึง ทำถึงมาก จริง อ่ะร้องให้เป็นพี่เขาสองคน บูมหลบสิ
คือเขาบอกคุณบูมน่ารัก
พี่มันช่วย
รีบกดเลยนะคะเหลือ300บ้านสุดท้ายนะคะ2กระปุกนะคะ เอาใครได้189อยู่กดได้เลยนะคะ ตัวนี้ได้2กระปุกนะคะ1กระปุกเทียบเท่ากับสครับ250 กรัมนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ ใครที่ผิวไหม้คล้ำนะคะดำจากแดด ผิวสองสีผิวทางม้าลายนะคะ อยากสีผิวสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ สม่ำเสมอทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขัดตัวนี้ได้เลย ใช้แทนสบู่ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าผิวจะแบบบางอะไรเงี้ยไม่บางแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเนื้อสมุนไพร4 นาทีสุดท้ายค่ะ
200 ชุดแล้วค่ะพี่
เอาเหลือ200 ชุด
พี่
200 บาทสุดท้ายค่ะ
ตอนนี้ 14,800 บ้านค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จริงๆเตรียมมาไม่คิดว่าจะหมดด้วยซ้ำได้189โอเคค่ะได้189อยู่ กดได้เลยนะคะ ได้2กระปุกนะคะ
เอาให้ขึ้นโซเอาไปเลยค่ะ บอกเลยมาแล้วทั้งทีพี่หนุ่มแบบเสีย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยากฟังเสียงพี่หนุ่ม
ครับก็2กระปุกครับ219 บาทครับ ถูกวางโปรแกรมมาเท่านี้ครับผม
ไม่ได้มีบีฟ
อะไรบอกนี้คะใช้แล้วเป็นยังไง
ใช้ดีครับผมมาใช้ตลอดนะครับคือจริงๆแล้วถ้าใครผมเป็นคนผิวแบบ เขาเรียกผิวคาร์บอนตามข้อพับอะครับผมก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ดีขึ้นส่วนผมมาเป็นคนเวทซึ่งมือผมอะจะค่อนข้างด้าน ตอนเนี้ยผมใช้สครับถูมืออยู่แล้วมันดีขึ้น
มือนุ่มให้น้องเจนนี่จับมือหน่อยอันนี้นุ่มขึ้นแล้วนะคะ
นุ่มขึ้นแล้วนะ
อันนี้นุ่มขึ้นแล้วนะคะตอนแรก รีบกดนะคะรีบหมดค่ะ
ขายได้ทั้งหมดนะคะ3 ล้านบาท 15,000 ชุดค่ะ
3 ล้านบาทขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
มันมีเรื่องไม่น่าฟังค่ะ 750,000
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
เลิศ
สวัสดีครับ